เรามาเริ่มกันที่สายแรก วันนี้สายแรกเนี่ยมาจากกาญจนบุรีนะครับ คุณหมอบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด -19 นี่แหละ อยากจะทราบเกี่ยวกับอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับอาการหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับ คุณวานิชนะครับ อายุ 70 ปีจากกาญจนบุรีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวณิชเชิญนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็พอไปฉีดกลับมาก็มันก็มึนๆแล้วมันก็วูบแล้วก็ทำให้เป็นเส้นเลือดตีบเดินไม่ได้อยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
ฮะ
ยาวเลย
เส้นเลือดตีบยังไงนะ
มันก็ ฉีดกลับมาแล้วมันก็มึนๆหัวแล้วก็ มันก็เลยวูบๆมาวูบๆแล้วก็ทำให้เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยตอนนี้ก็เดินยังไม่ได้เลย ต้องเอาไปฉีดมันนะคะ
ฉีดมาเมื่อไหร่ครับ
ฉีดมาเมื่อตอนที่เขาฉีดกันที่บางซื่อเดือนอะไรนะคะ จำเขาไม่ได้เดือนกรกฎาเปล่าไม่ทราบค่ะ
โอ้ยตั้งเป็นปีแล้วมันจะ เกี่ยวกันหรือเปล่ายังไม่รู้ต้องวินิจฉัยนะเนี่ยแล้วหลังเริ่มมีอาการเมื่อไหร่หลังจากฉีดมาแล้วมีอาการอย่างเงี้ย
ฉีดมาพอฉีดมามันก็เหมือนหัวมันมึนตึงๆมึนๆนะจ๊ะมันตื้อๆนะคะ
แล้วเส้นเลือดตีบมันเกิดเมื่อไหร่อ่ะ
ก็เกิดที่กลับฉีดกลับมาสักได้เดือนเกือบเข้าเดือนที่สองก็เป็นจ้ะ เนี่ยเป็นมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ
โอ้ยมัน ไม่ใช่แล้วถ้าเป็นต้องเป็นทันที เป็นภายใน วันสองวันเลยนะ
อ๋องั้นไม่เป็นจ้ะ
แล้วก็จะมันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะไอ้เส้นเลือดสมองตีบมันก็เป็นได้ใครไม่ฉีดก็เป็นใครฉีดก็เป็นถ้า มันมีรอยโรคความดันสูงคุณเป็นเบาหวานความดันสูงอะไรหรือเปล่า
เป็นอยู่ค่ะ
นั่นสิเราจะไปโทษวัคซีนไม่ได้อะ
และตอนที่ฉีดนะความดันขึ้นความดันกำลังขึ้นทำไมหมอก็ต้องฉีดให้ก็ไม่รู้ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกันผมก็ความดันขึ้นผมก็ฉีด ความดันสูงก็ฉีด
เหรอคะอ๋อึ
มันก็จะข้นอยู่ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งมันก็ลง มันตื่นเต้นด้วยกลัวด้วย
อ่า
ความดันผมก็สูงนะแต่ว่าฉีด5 เข็มฉีดทุกครั้งมันก็ขึ้นนิดนึง ครั้งแรกสุดลืมกินยาได้ขึ้นเยอะ ก็ขึ้น
อ๋อจ้ะ
มันไม่ใช่ เดี๋ยวอย่าไปโทษวัคซีนของเขาดีๆเดี๋ยวจะเสียของนะ เลยไม่ฉีดวัคซีนกันเลยก็เลยกลัวกันใหญ่ก็เลยป่วยเป็นโควิดตายกันไปเยอะเพื่อนผมอะ โอ้หลายคนเลยน่าเสียดาย ผมว่าความดันสูงนะประมาณ170
ก็ธรรมดาก็แข็งแรงดีก่อนที่จะไปฉีดแต่ก็ยังเดินออกกำลังกายแข็งแรงดีค่ะ
ไม่มันไม่เดี๋ยว
พอไปหลังจากฉีดกลับมาแล้วถึงให้ทำมาเป็นเนี่ย
จะไปพูดอย่างนี้ไหม มันจะไปฉีดแล้วเป็นทันทีที่ไหนเป็นตั้งเกือบ2 เดือนนึงมาเป็นมันคนละเรื่องกันละนะ เดี๋ยวอย่างนี้เรื่องที่คุณเป็นเนี่ยมันจะต้อง
ค่ะ
ไปรักษาแล้วไปรักษาหรือเปล่า
ก็
ไอ้ที่เดินไม่ได้เนี่ย
พอ ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยนะคะ
แล้วเขาให้ทำให้กินยาลดอะไรหรือว่า ละลายริ่มเลือดหรืออะไรหรือเปล่า
เขาก็มี เขานั่นเขาก็ให้ยามาค่ะตอนนี้ก็ยังทานยาอยู่ค่ะ
ก็ต้องไปทำกายภาพบำบัดนะอยู่อำเภออะไรครับ
อ๋อ อยู่อำเภอเมืองเนี่ยค่ะ
มันก็ไปที่โรงพยาบาลจังหวัดขอให้เขาสอนวิธีทำกายภาพบำบัดให้เราตอนนี้เดินไม่ได้ข้างไหนครับ
ข้างซ้ายอะค่ะ
มันเป็น
ข้างซ้ายมันเสียไปข้างมือก็กลับไม่ได้ตอนนี้
แต่นี้เขาก็ต้องให้เราทำกายภาพบำบัดนะ
ยกก็ไม่ขึ้น
ก็มันไม่ใช่เกี่ยวกับโควิดหรอกวัคซีนเลยนะเพราะว่าถ้าฉีดไปเนี่ยจะเป็นก็เป็นเลยในวันสองวันเนี่ย นี่เดือนกว่าๆถึงมามีอาการอันนี้มันมาจากเบาหวานคุณกับความดันคุณอ่ะเส้นเลือด มันแข็งตัวแล้วก็มีการเส้นเลือดตีบตัน แล้วมันคงไม่ได้แตกอ่ะดูอาการแล้วนะถ้าแตกมันก็จะหนักกว่านี้เยอะ แล้วก็การที่มันตีบแล้วก็ตันเนี่ยมันก็จะต้อง
ค่ะ
ไปขยายแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ก็คือจะต้องไปทำกายภาพบำบัดเพื่อนผมก็ เป็นเขายังฉีดเลยนะเป็นเนี่ย เป็นอัมพาตเนี่ยเขายังต้องไปฉีดเพราะว่าเขากลัวว่า ถ้าไม่ฉีดเดี๋ยวจะถึงตายอ่ะถ้าเป็นอีกทีอ่ะ
อืม
เนี่ยคุณฉีดมาแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยนานแล้วนะ
อ๋อ
คุณจะต้องไปฉีดเข็มกระตุ้นนะ คุณต้องไปฉีดโควิดเข็มกระตุ้นนะ
นี่ฉีด แล้วก็ฉีดมา2 เข็มแล้วค่ะ
หลังจากเป็นอัมพาตแล้วก็ฉีดอีก2 เข็มแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ดีมากก็ถ้าเกินตอนนี้ได้กี่เข็มแล้วทั้งหมด
นี่เพิ่งจะได้2 เข็มอะค่ะ
เอาคุณจะต้องให้อย่างน้อย4 เข็มนะถ้าเข็มสุดท้ายเกิน3 เดือนต้องไปฉีดเข็มกระตุ้นนะ ถ้าคุณรับโควิดเข้าไปทีนี้เสร็จแน่เลย
ค่ะ
เพราะเส้นเลือดคุณในร่างกายคุณมันเป็นเบาหวานมันหอมหวานสำหรับโรคโควิดเลย อาจจะถึงกับชีวิตได้ปอดก็จะพังหัวใจก็จะ
อืม
วายจากเชื้อโควิดไม่ใช่จากวัน วัคซีนนะฉะนั้นในทางกลับกันอย่าไปกลัวมันวัคซีนแล้วก็ต้องรีบไปฉีดกระตุ้นด้วยนะ
ค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนก็ไปฉีดที่นั่นนะนี่ฉีดครั้งสุดท้ายมากี่เข็มแล้วเข็มสุดท้ายมากี่เดือนแล้ว
ค่ะ ก็หลายเดือนแล้วค่ะ7-8 เดือนแล้วค่ะ
โอ้ไม่ได้เราต้องไปกระตุ้นนี่ผมฉีดเข็มที่5มา4 เดือนเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเดือนหน้าผมฉีด เข็มกระตุ้นละ5 เดือนผมก็กลัวตายเหมือนกันนะ
มันเนื่องจากกลัวไม่กล้าฉีดเลยค่ะ
เอ้ยไม่เกี่ยวกันเลย ผมว่ากลัวนะกลัวยิ่งกว่าคุณเนี่ยเพราะผมไปฉีดวันแรกลืมครั้งแรกสุดลืมกินยาความดันขึ้นไป200นอนโรงพยาบาล2 ชั่วโมงผมจะฉีดเข็ม 2เข็ม3เข็ม4เข็ม5มาเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อค่ะอ๋อ
เขาอย่าลืมกินยาก่อนไปฉีดก็แล้วกันนะทำใจสบายแล้วถ้ากลัวนะคุณก็ฉีดขอคุณหมอฉีดครึ่งขวดพอ
อ๋อ
อืม
นะเหมือนเข็มที่5 ที่ผมขอฉีดครึ่งขวด
ค่ะ
นะครับ
ก็โควิดก็เคยเป็นมาแล้วนะคะ
ก็ถือว่าคุณโชคดีที่ไม่รุนแรงนะ
จ้ะไม่รุนแรงค่ะ
ก็นับเป็นว่า นับไปว่าที่เป็นโควิดก็เป็นนับเป็นอีกเข็มหนึ่ง เป็นมาเดือนไหนที่เป็นแหละ
เป็นอะไรนะคะ
เป็นครั้งที่เป็นโควิด
ที่เส้นเลือดตีบนี่เหรอคะ
ที่เมื่อไหร่อ่ะ
เป็นได้ปีกับเกือบ10 เดือนแล้วค่ะ
นั่นนะก็นับเป็นเข็มที่หนึ่งก็ตกลง
แต่ไม่ได้ดูว่าเดือนไหนจำไม่ได้เดือนไหน
ก็ตกลงว่าคุณได้มาแล้ว3 เข็มแล้วกัน
เดือนตุลาแล้วนะคะมั้ง
เดี๋ยวเอางี้ก็โดยสรุปอย่างนี้คุณรีบไป หาทางได้ฉีดวัคซีนเข็มที่3กระตุ้นนะแล้วก็ทำกายภาพบำบัดหาทาง กายภาพบำบัดที่บ้านตัวเองนะโดยทำกราวเกาะหัดเดิน หัดเหยียดยืดเหยียดมือนะแล้วอย่าไปคิดว่าจากวัคซีนเด็ดขาด
จ้ะ
มันจะเป็นกรรมทำให้เราไม่ยอมฉีดว่าวัคซีนเราจะถึงกับชีวิตถ้าเราเป็นอีกครั้งหนึ่งนะโค
ค่ะ
ครับ
วิดนะโอเคนะอ่ะ
ค่ะ
โอเคนะครับคุณพนิ
ขอให้โชคดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ษครับสวัสดีครับ